13 มีนาคม 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เที่ยงของวันนี้แล้วอากาศที่จังหวัดบึงกาฬร้อนอบอ้าวนะครับ ไม่มีลมพัดเลย แต่ก็ครึ้มเล็กๆน้อยๆ เหมือนกับจะมีฝนตกนะครับ เราคิดว่าฝนจะตกที่ตรงนี้ประมาณวันที่ 9 มีนาคม แต่ว่ารอมาจนถึงขณะนี้แล้ว จนถึงวันที่ 13 ยังไม่มีฝนตกครับ สภาพสวนทุเรียนของเราจึงจำเป็นที่จะต้องสปริงเกอร์น้ำให้ทุกวันเลยนะครับ เพราะว่าขณะนี้ต้นเหล่านี้เขากำลังแตกยอดอ่อนออกมาอยู่ในระยะเพสลาดนะครับ นี่ครับ ระยะใบของเขาขณะนี้กำลังต้องการน้ำเต็มที่ต้องการอาหารเต็มที่ เราก็ดำเนินการใส่ปุ๋ยหมักนะครับ ใส่ปุ๋ยหมักรอบๆใต้ทรงพุ่ม แล้วก็พยายามสปริงเกอร์น้ำให้แบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราใช้น้ำบาดาลนะครับ น้ำบาดาลก็มีไม่มาก เราใช้ไปประมาณ 2 ชั่วโมง น้ำบาดาลก็ต้องหมดแล้วเราก็หยุดก่อนนะครับ นี่ครับสภาพต้นนี้คือต้นที่ออกดอกมาแล้วเป็นหางแย้ แล้วก็หางแย้ร่วงออกร่วงทั้งหมดเลยนะครับ เราก็เลยดำเนินการสะสมอาหารเพื่อที่จะรอฤดูกาลหน้านะครับ ส่วนดอกรุ่นน้องนะครับ เราก็เด็ดออกทั้งหมดนะครับ นี่ครับเหลือเพียงขั้วเท่านั้นนะครับ <laughs> ขั้วของหางแย้ปีนี้ไม่ได้ครับสำหรับที่สวนของเราส่วนต้นนี้นะครับเหมือนกันนะครับ เราก็สปริงเกอร์น้ำให้อย่างเต็มที่ไปเลย เราตัดหญ้าเสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาปุ๋ยหมักมาใส่ แล้วก็สปริงเกอร์น้ำให้เขาเต็มที่ไปเลย ต้นนี้ก็ไม่ออกดอกครับสำหรับปีนี้พักมาถือว่าเป็นปีแรกที่เขาพักนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วให้ลูกครั้งแรก 25 ลูกนะครับสำหรับต้นนี้หมอนทองอายุเข้าปีที่ 8 แล้วนะครับ ปีนี้เลยพักครับไม่มีการออกดอก เมื่อไม่มีการออกดอกเราก็ส่งเสริมบำรุงต่อไปเลยครับ ใส่น้ำใส่ปุ๋ยให้เต็มที่ไปเลย นี่ก็เช่นกันครับสำหรับต้นนี้ ต้นนี้ก็พักอีกครับปีนี้ปีที่แล้วแขวนลูกไว้ 21 ลูกนะครับ เป็นพันหมอนทอง อายุก็ 7 ปีกว่าเช่นกัน ออกใบหรือว่าออกยอดชุดที่ 1 มาจนอยู่ในระยะเพสลาดแล้วครับนี่ เราก็อัดน้ำตามไปเลยครับ เราคาดหวังว่าถ้าอัดน้ำอัดปุ๋ยให้เต็มที่ไปแล้วนู่นล่ะครับ อีก 9 เดือนข้างหน้าค่อยมาลุ้นดอกครั้งที่ 2 นะครับ ซึ่งก็น่าจะโอเคนะครับ ส่วนต้นคู่ต้นนี้นะครับ อายุเข้าปีที่ 5 แล้วนะครับเพิ่งจะมีดอกในปีแรกได้ประมาณ 3-4 พวงนะครับ เป็นดอกปีแรกนี่ครับ เป็นพันธุ์หมอนทองครับ เราก็จะทดลองให้เขาเลี้ยงลูกของเขาไปนะครับ เป็นการหัดเลี้ยงดอกในปีแรกนี่ครับ ระยะขนาดเท่านี้เราให้น้ำเป็นปกติไปเลยนะครับ ดอกขนาดเท่านี้มะเขือพวงแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็กำลังมีการแตกแขนงออกมา เป็นปีแรกนะครับ ส่วนต้นพี่ใหญ่ๆเหล่านั้นเราก็นี่แหละครับ อัดน้ำไปเลยนะครับ แดดร้อนมากครับที่บึงกาฬขณะนี้ คาดว่าฝนจะตกก็ไม่ตก โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ